สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเหยื่อ caddis นะครับ นี่นะครับทำไป สามสี่ ตัวแล้วนะครับเป็นเหยื่อที่เดี๋ยวเตรียมไว้ตกสนากนะครับ หลังจากน้ำแดงเพิ่มในกล่องนะครับ เพราะว่าของมัน ไม่มีไซส์เล็กนะครับ มาดู material กันครับ สิ่งแรกที่ต้องมีนะครับ มีขน hackle นะครับ ด้ายเบอร์เจ็ดสิบนะครับ มี dubbing นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ฮะ ขนกวางนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยครับ เบ็ดที่ผมใช้นะครับ มันจะตอนนี้เป็นเบอร์สิบหกนะครับ เป็นเบ็ด dry fly เริ่มแรกเราพัน ด้ายปูพื้นไปก่อนนะครับ พันมาจง ตรงกับเงี่ยงเบ็ดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ material ตัวแรกที่เราจะใส่ก็คือขน hackle นะครับ ขนไก่ แต่ว่า ตัวนี้จะให้ดูนะครับว่า เวลาเราทำ dry fly นะครับ ขน hackle เป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่เราต้องวัดขนาดให้พอดีนะครับ นะครับ มันจะตรงกับประมาณเบอร์สิบหกนะครับ นี้ตัดส่วนที่มันยาวกว่าเบอร์สิบหกออกสักหน่อยนึงนะครับ เสร็จแล้วครับ วิธีเตรียมขนนะครับ เราดึง ขนทั้งสองฝั่งออกก่อนครับ ให้เป็นก้านอย่างเดียว เสร็จแล้วเราก็พันเข้าไปครับ แล้วเราก็เอาด้ายมาพักไว้ตำแหน่งเดิมนะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะใช้ dubbing นี่ผมจะใช้สีเหลืองนะครับ ดึงด้ายออกมาครับ แล้ว พัน dubbing ไปที่ตัว ด้ายนะครับ จริงๆมันมี dubbing สำหรับ dry fly นะครับ อันนี้เป็น dubbing สำหรับ ทำ streamer อะไรพวกนี้นะ ขนมันจะเส้นจะยาวแล้วก็ มันจะค่อนข้างแข็งนิดนึง ไม่ค่อยติดกับ ไม่ค่อยเนียนนะ ไม่ค่อยติดกับตัวด้ายเนียนเท่าไหร่ แต่ว่าใช้ได้เหมือนกันครับ ชั่วคราวไปก่อนนะครับ พยายามพัน dubbing ให้แน่นครับ พันมานะครับ ก็เหลือตรง ปลายห่วงเบ็ดไว้นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้ hackle เนี่ยพันรอบ ตัวเหยื่อนะครับ เราเหลือพื้นที่ตรงระหว่างห่วงเบ็ดกับตัว dubbing ไว้นิดนึงนะครับ ทีนี้ครับ material ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นขนกวาง เราจะตัดมานิดเดียวครับ ไม่เยอะมาก เพราะว่าเบ็ดตัวมันเล็กนะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้ตัวนี้ครับ เป็น hair stacker นะครับ เอาขนเนี่ยใส่เข้าไป คือสำคัญต้องมีนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำขนให้ปลายมันเท่ากัน ก็เคาะครับ เนี่ยครับ จะเห็นว่า ปลายของขนมันเท่ากัน เราก็หยิบออกมา ทีนี้เราบีบตรงที่เราหยิบออกมาให้แน่นนะครับ แล้วก็เอาหวีเคลียร์ออก เนี่ยครับ มันจะมีขนที่ ไม่ลง นะครับ ติดมา เอาออกไปแล้วก็เหลือแค่ขนที่ เท่าตรงกันแล้วนะครับ เท่ากันแล้วไว้เหลือไว้ ต่อไปเราวัดขนาดครับ ปลายขนเนี่ย ถ้ามองให้ดีเนี่ย ปลายขนมันจะเลยตัวกั้น เบ็ดมานิดนึงฮะ ทีนี้วิธีพันเนี่ยเราจับไปขนาดมันเล็กนะครับ เอานิ้ว หนีบด้ายไว้แล้วก็ค่อยดึงลง อย่าเพิ่งดึงแน่นครับ พันหลวมๆไปสองรอบก่อน แล้วค่อยดึง ทีนี้ก็ดึงมันกลับมาครับ พันด้านหน้านิดนึง เสร็จแล้วผมจะจบเงื่อนก่อนนะครับ ทีนี้จบเงื่อนเสร็จแล้วตัดได้เสร็จแล้ว ต่อไปตรงเนี้ยครับเศษตัวขนกวางที่เหลือครับ เราลูบมันออกมา รูปมาเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ เนี่ยครับ แล้วก็ตัด ให้มันเหลือ เป็นเหมือนหัวของแมลงนะครับ นิดหนึ่ง เวลาเราดูที่ด้านท้องนะครับมันจะเป็นเหมือนลักษณะเป็นปีกคลุมอย่างนี้นะครับแล้วก็มีหัวของแมลง อยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะใส่กาวนิดนึงครับ ทำเหยื่อเสร็จอย่าลืมเคลียร์ ตัวห่วงเบ็ดด้วยนะครับเพราะว่า เวลาพันเวลาผูกเหยื่อมันจะได้ง่ายนะครับ เสร็จแล้วครับแคดดิส เวลาไปตกสนามนะครับก็จะใช้เหยื่อตัวนี้ลงก่อนเป็นอย่างแรกเลย นะครับ ก็อยากให้ลองไปทำกันดูนะครับทำไม่ยากง่ายๆครับแล้วก็เป็น dry fly ตัวพื้นฐานที่ต้อง ฝึกทำให้เป็นนะครับเพราะว่าใช้ ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายแล้วก็มันมีทำได้หลายขนาดนะครับโอเคครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะไปตอบให้ลองทำกันดูนะครับแล้วครับสวัสดีครับ